มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนปภ.เตือน 7 จังหวัด 20 อำเภอ ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย DDPM รายงานคาดการณ์และแจ้งเตือนภัย ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในระยะสั้น ภาคเหนือจังหวัดตาก อำเภอเมือง อำเภอท่าสองยาง แม่ระมาด แม่สอด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดสกลนคร อำเภอภูพาน กุดบาก จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมือง เชียงยืน มุกดาหาร อำเภอดงหลวง และร้อยเอ็ด อำเภอปทุมรัฐ เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ ภาคกลาง จังหวัดจันทบุรี อำเภอเมือง มะขาม ขลุง แหลมสิงห์ และจังหวัดตราด อำเภอคลองใหญ่ เกาะช้าง บ่อไร่ เขาสมิง พื้นที่ที่เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมือง ชุมแพ บ้านไผ่ มัญจาคีรี แวงใหญ่ ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ ระวังอันตรายจากสัตว์และก็แมลงมีพิษนะคะ อันตรายที่อาจจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะบริเวณน้ำท่วมแนวสายไฟฟ้า เสาไฟฟ้าหรือวัตถุสื่อนำกระแสไฟฟ้า ระวังการขับขี่พาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านทาง เพื่อความปลอดภัยควรงดการท่องเที่ยวในพื้นที่ถ้ำและน้ำตกค่ะ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังคลื่นลมแรงนะคะ จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคกลางจังหวัดชลบุรี อำเภอเมือง ศรีราชา เกาะสีชัง บางละมุง สัตหีบ จังหวัดระยอง อำเภอเมือง บ้านฉาง แกลง จันทบุรี อำเภอ นายายอาม ท่าใหม่ แหลมสิงห์ ขลุง และจังหวัดตราด อำเภอเมือง แหลมงอบ คลองใหญ่ เกาะช้าง เกาะกูด ภาคใต้จังหวัดระนอง อำเภอเมือง สุขสำราญ กะเปอร์ พังงา อำเภอเมือง เกาะยาว ทับปุด ตะกั่วทุ่ง ท้ายเหมือง ตะกั่วป่า ครุระบุรี และภูเก็ตทุกอำเภอค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการ ระวังอันตรายจากคลื่นกระแสลมแรงนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ส่วนนักท่องเที่ยวควรงดเล่นน้ำทะเลและเฝ้าระวังสิ่งปลูกสร้างที่อยู่บริเวณชายทะเลเพราะอาจทำให้เกิดผลกระทบจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ